รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันในรายการรวยทางลัดกับการเกษตร ผมแชมป์มังกรเจ็ดน้ำ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโปร่งสามัคคีนะครับตำบลโคกจาน นะ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ ของแม็กซิโกเรานะที่ดูแลโดยศูนย์กระจายสินค้าแม็กซาโกศรีสะเกษนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะก็หนีไม่พ้นของอาชีพเกษตรกร ที่ทำนา นะ พันธุ์ข้าวที่ปลูกในพื้นที่นี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าว มะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับกขสิบห้า นะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นข้าวนาปีเป็นข้าวรอน้ำฝนนะปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่ๆแล้วนะก็อยู่ที่สภาพอากาศ นะ ฝนตกดีไม่ดีอากาศแล้งนะน้ำท่วมนี่ก็คือปัญหาสำคัญของพื้นที่ในเขตพื้นที่ภาคอีสานโดยทั่วไป
สนับสนุนโดยใสปิ๊ง สูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟาง สร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องใสปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ตอนนี้ก็ถือว่าเดินเราเดินมากันครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นไปตาม เป้าหมายนะครับ อตอนนี้ข้าวก็เริ่มแตกกอนะครับเขียวขจีเต็มทุ่ง นะครับ ความสุขของชาวนานะครับก็คือการเห็นข้าวที่ตัวเองปลูกนี่แหละครับ มันเขียวนะครับ ขจีเต็มทุ่งนะครับเริ่มแตกกอนะครับพอโดนน้ำมีน้ำมาแช่ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ อันนี้คือความสุขนะครับแต่หลังจากนี้นะครับเราก็ต้องดูแลกันต่อไป
นะน้องแมนนะซึ่งเป็นน้องที่ เรียน เรียนจบวิศวะนะไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะไปทำอยู่ที่ชลบุรีนะครับไปเป็นวิศวกรควบคุมโรงงานนะทำงานในสายอาชีพที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมา แต่ก็นึกถึงบ้านเกิดนะนึกถึงพ่อแม่ที่ทำนาอยู่ที่บ้านนะก็ได้กลับมาพัฒนาบ้านโดยการ ทำนาปลูกข้าววิธีใหม่ นะแนวความคิดใหม่ที่จะให้ พื้นที่ของบ้านโป่งสามัคคีเนี่ยเป็นทุ่งรวงทอง
ณปัจจุบันนะครับผมทำงานอยู่ที่ จังหวัดระยองนะครับ เป็นบริษัทเอกชนนะครับตำแหน่งงานณปัจจุบันคือ หัวหน้าฝ่ายผลิตนะครับ ลักษณะงานทั่วไปนะครับก็คือควบคุม การผลิตนะครับ ควบคุมพนักงานควบคุม กำลังคน นะครับ ก็ หลังจากที่เรียนจบมานะครับผมก็ทำงานมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ตอนนี้เริ่มจะนะครับเริ่มจะ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในเรื่องของสายอาชีพที่ได้ร่ำเรียนมานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมยังคิดว่านะครับยังยังคาใจผมอยู่ก็คือเรื่องของ การทำนานะครับที่ เป็นอาชีพของบรรพบุรุษของพ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายที่ทำมา ตั้งแต่ นานแล้วนะครับ ซึ่งนะครับการทำนาก็เท่าที่สัมผัสมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ก็เห็นนะครับพ่อแม่ทำกันก็คือ ทำตามๆกันนะครับใครทำได้แบบไหนนะครับทำได้ดีก็ทำตามกันเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยนะครับ แต่ว่านะครับก็ยังเห็น ประสบปัญหาเดิมๆอยู่นะครับก็เรื่องก็คือเรื่องของผลผลิต นะครับที่ไม่ได้พัฒนาไปไหนนะครับต่ำลงแล้วก็เรื่องของคุณภาพข้าว ก็ยังไม่ ดีเท่าไหร่ นะครับยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ก็ ตอนนี้นะครับ ผมได้รับความร่วมมือจากบริษัทแม็กซาโก้นะครับ ในการเข้ามาทำกลุ่ม เกษตรกรผู้ทำนา นะครับในการแนะแนววิธีการทำนา นะครับแนะแนวในการ เปลี่ยนวิธีการทำนา นะครับจากเดิมที่ทำอยู่ เปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะครับได้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นเป็นวิธีหว่าน นะครับซึ่งทางบริษัทแม็กซาโก้เองนะครับก็เล็งเห็นว่านะครับวิธีการหว่านนั้นก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับในเรื่องของผลผลิตนะครับก็เลยแนะนำ ให้เป็นวิธีการหยอดนะครับเปลี่ยนให้เป็นวิธีการหยอดแทน ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับปีนี้เป็นปีแรกก็ วิธีการ หยอดก็เริ่มจะได้ผลนะครับ
ทีนี้เรื่องเครื่องจักรของผมรถไถ ผมก็มีเดิมอยู่แล้ว พอดี ได้รู้จักกับเฮียเฮียอนุเคราะห์เครื่องมา ก็ได้มาทำการหยอดแล้วก็หยอดให้เพื่อนๆบ้านด้วยกันด้วยไปประมาณสองร้อยห้าสิบไร่ เรื่องเครื่องหยอดนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมดินก่อนให้ดีแล้วก็ เวลาเตรียมดินให้ดีแล้ว เราก็ดูช่วงฤดูกับพื้นดินด้วยว่า มันจะแห้งหรือ เปียกแค่ไหน เวลานั้นเราก็ค่อยพิจารณาดูว่าข้าวจะงอกหรือไม่ นาหยอดก็ ก็มีเครื่องหยอดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ กลไกของเครื่องหยอด มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็มี ตัวพานำตัวเครื่องจักรให้หมุนแล้วก็มีข้าว ลงตรงนี้ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆแต่ เราก็กำหนดให้ข้าวลงตรงที่สเตอร์ว่าจะให้ข้าวลงไร่ละกี่กิโล
แรกๆนะครับชาวบ้านจะกลัวกันมากเรื่องของวิธีการหว่านเอ้ยเรื่องของวิธีการหยอดนะครับเพราะว่า ชาวบ้านคุ้นเคยกับวิธีการหว่านมาตลอดนะครับก่อนหน้านู้นก็เป็นวิธีการดำนะครับมาเปลี่ยนเป็นวิธีการหว่าน ช่วงที่เปลี่ยนจากดำมาหว่านช่วงนั้นก็กลัวกันนะครับ กลัวว่าจะไม่ได้ผลบ้างละนะครับกลัวว่า ข้าวจะ ไม่งามไม่อะไรบ้างนะครับ ตอนนั้นก็กลัวกันนะครับช่วงที่เปลี่ยนแรกๆก็มี คนหวานบ้างหยอดหวานบ้างหวานบ้างนะครับ หวานบ้างดำบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลายปีนะครับ ก็ ประมาณทัก ประมาณสักสิบ เกือบยี่สิบปีนะครับที่ที่เปลี่ยนจากวิธีการดำมาเป็นวิธีการหว่านนะครับจนมาปีนี้นะครับ ก็ผมได้มาแนะนำวิธีการใหม่ให้ก็คือวิธีการหยอดนะครับปีนี้นะครับในพื้นที่ของตำบลโคกจานเองนะครับ ก็ เปลี่ยนมาเป็นวิธีการหยอดอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับสำหรับปีนี้ ซึ่งก็มีบางส่วนอยู่ที่ยังใช้วิธีการเดิมก็คือวิธีการหว่านนะครับอย่างแปลงข้างๆเรา นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับข้าวเพิ่ง เริ่มแตกกอนะครับเพิ่งเริ่มแตกกอก็จะอาจจะยังไม่เห็นชัดเจนนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ ข้าวเริ่มแตกกอสูงขึ้นนะครับเริ่มจะออกรวงตั้งท้อง เราจะได้เห็นความต่างระหว่างข้าวหยอดกับข้าวหวาน
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องพ่นยานะครับ เครื่องพ่นยาสำหรับใช้ทั่วไป ประโยชน์ของมันก็คือใช้ ในนาข้าวหลังจากหว่านหว่านเสร็จก็เป็นฉีดยาคุมได้